เกิดอะไรขึ้น โดนทำลายของรัก เปิดบ้านเขตต์ ฐานทัพ น้ำตาตกเผยภาพสุดช้ำใจ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอานักแสดงผู้จัดคนเก่ง อย่างเขตต์ ฐานทัพ ถึงกับน้ำตาตกในกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีแขกไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาในบ้าน ทำลายของสุดรักสุดหวงของพังเสียหายเกือบหมด โดยที่ยังไม่ทันตั้งตัว ทำเอางานนี้แฟนๆที่เข้ามาเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทำร้ายจิตใจสุดๆ เขตต์ ฐานทัพ โดนทำลายของรัก ล่าสุดด้านของเขตต์ ฐานทัพ ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า อีปวก หรือบ้านของสะสมโดนทำลาย บ้านใครมีปวกระวังนะครับ มันชอบกินของที่เรารัก ต่อมามีเพื่อนคนสนิทเข้ามาคอมเมนต์ว่า ต้องขายทิ้งแล้วมั้ง ซึ่งทางด้านของเขตต์ ฐานทัพ ก็ได้เข้ามาตอบกลับในทันทีว่า น้ำตาจะไหลพี่ กล่องพังราคาหายวาบ อีกทั้งยังมีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ทำร้ายจิตใจสุดพี่ โธ่ ไอรอนปวก พี่เกลียดปวกมาก เซ็งแทนครับ รวมถึงอีโมจิน้ำตาตกกันอย่างมากมาย